แม่ก็มีประสบการณ์ทำด้านอาหารนะคะมา50 ปีอะค่ะข้าวผัดปูอะเขาก็บอกว่าใครก็ผัดได้อะไรได้นะแต่วิธีการผัดมันก็มีเหมือนกัน จุดเด่นนะคะก็คือทุกอย่างวัตถุดิบเนี่ยต้องสด นะคะต้องสดวิธีการผัดเนี่ยเราเริ่มตั้งแต่หุงข้าวเนี่ยมันจะมีวัดตวงชั่งหมดทุกอย่างนะคะแม้กระทั่งการล้างข้าวซาวข้าวเนี่ยมันก็มีวิธีนะคะไม่อย่างนั้นบางครั้งข้าวมันก็จะมีกลิ่นสาบกลิ่นอะไรพวกนี้ค่ะก็เริ่มต้นจากนั้นเลยแล้วก็เด่นๆก็คือของเราเนี่ยผัดเริ่มแรกเลยนะคะตั้งแจ้งวัฒนะเนี่ยจะใส่ มาการีนนะคะมาการีนแล้วก็ข้าวเนี่ยจะต้อง ผสมกัน จะเป็นข้าวแข็งหรือข้าวเสาไห้อย่างเดียวไม่ได้ข้าวมันจะแข็งมากแล้วก็วิธีการผัดเราจะใช้เป็นเตาฟู่ไฟแรงกระทะต้องเป็นกระทะเหล็กเวลาผัดขึ้นมาข้าวมันจะเด้งเด้งขึ้นมาเลยนะคะถ้าเริ่มเหลืองเมื่อไหร่ข้าวจะเด้งขึ้นมาเลยความหอมของกระทะเหล็กมันก็จะขึ้นมาด้วยนี่คือจุดเด่นของที่ร้านนะคะซึ่งข้าวผัดปูอ่ะเขาก็บอกว่าใครก็ผัดได้อะไรได้นะแต่วิธีการผัดมันก็มีเหมือนกันค่ะถ้าเกิดว่าอยากจะมาศึกษาหรือเรียนหรือว่าอยากจะรู้ว่าข้าวผัดปูเขาผัดยังไงนะคะก็มาศึกษามาดูได้
ก็คือทางเราจะแนะวิธีค่ะตั้งแต่วิธีการหุงข้าวแล้วก็การเลือกข้าวแล้วก็วิธีในการใช้ไฟในการผัดเพราะว่าการถ้าดูหน้าร้านเราเองเราก็เปิดทุกสาขาเพื่อให้คนได้ดูว่าเราผัดยังไง แต่ทีนี้ในขั้นตอนรายละเอียดมันก็จะมีเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่เราเอามาบอกในคอร์สนี้อย่างมือผัดเราเองเนี่ยก็ใช้เวลานะคะอย่างคนเก่งเร็วที่สุดอะก็2 อาทิตย์กว่าเราจะ train เขาออกมาได้ในเริ่มต้นเนี่ยต้อง train เขาจากการที่เขาสะบัดกระทะได้ก่อนเพราะกระทะเนี่ยเราใช้เป็นกระทะเหล็กสะบัดโดยมือเดียวถ้าเกิดเขาสะบัดกระทะไม่ได้ ข้าวเนี่ยมันจะจมอยู่กับกระทะที่มันร้อนมากแล้วมันจะเกิดการไหม้งั้นวิธีการ train ก็ต้องสะบัดกระทะให้ได้ ผัดข้าวคั่วใช้เตาหลิวเป็นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะการเร่งปรับไฟไฟแรงไฟอ่อนค่ะมันจะมีระยะเวลาในการผัด1 นาทีเท่านั้นเองต่อข้าว1 จานเพราะฉะนั้นการ train คนเนี่ยที่จะมาผัดข้าวเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องเกิดความชำนาญก่อนไหมคะไม่งั้นเนี่ยลูกค้าเนี่ยไฟเบาไปลูกค้าจะได้ข้าวแข็ง ไม่หอมกระทะไม่หอมควันไฟ ไฟแรงไปลูกค้าจะได้ข้าวไหม้ ซึ่งทานแล้วมันก็จะเหม็นกลิ่นไหม้เพราะนั้นก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นมันจะมีระยะเวลาในการที่เราจะ train เขาขึ้นมาซึ่งในคอร์สนี้เราก็จะสอนให้ว่าการปรับไฟอย่างที่แจ้งไปค่ะว่าจะใช้วิธียังไง ในวันเสาร์ที่ 25 มิถุนายนเรียนเชิญท่านนะคะที่สนใจในเรื่องของการเรียนรู้วิธีการทำข้าวผัดปูกระเพาะปลาน้ำแดงและสุกี้ผัดแห้งนะคะโดยคุณพิมพรเนี่ยจะเป็นผู้เข้าไปสอนนะคะนักการเองก็จะไปสอนในเรื่องของวิธีการจัดการระบบหรือการประยุกต์ใช้ตัววิธีการทำข้าวผัดปูแล้วก็การสร้างร้าน
แม่ก็มีประสบการณ์ทำด้านอาหารนะคะมา50 ปีอะค่ะก็เชิญชวนนะคะเชิญชวนมา